ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาดู ลูกชายเจ้าทองหล่อนะครับเนี่ยลูกชายมันนะเหมือนกันเลยครับ เหมือนพ่อเลยนะ แข้งลีลาเหมือนพ่อเลยนะ ลูกชายเจ้าเทาหล่อนะครับ สำหรับใคร ชอบก็ ทักมาได้เลยนะครับ สำหรับลูกชายเจ้าเทาหล่อนะครับ ผมบาตีเชิงนะครับ เทาหล่อครับ สวยครับ สองโลเก้าครับน้ำหนักสองโลเก้า เนี่ย สองโลเก้าครับสองโลเก้า สวยครับสวยสวย ดูแข้งดูอะไรฮะ ต่อข้างหนึ่ง ยังขึ้นยังไม่รู้เป็นไงครับต่อข้างหนึ่งมันจะขึ้นอย่างเงี้ย จะขึ้นนะครับแต่ขึ้นช้า ต่อฝั่งขวาข้างด้านขวา แต่ด้าน ข้างซ้ายยาวครับพอดีครับ ไก่สิบสองเดือนนะครับ ไก่สิบสองเดือนครับไก่สิบสองเดือน ไก่สิบสองเดือนครับไก่สิบสองเดือน ถ้าไปรีดได้ก็อยู่ที่สอง ยังไม่ได้ เตะเช็คดูแล้วนะผ่านนะ เช็คดูผ่านแล้ว ลีลาให้ ชอบก็ กดติดตามฝาก ให้เป็นกำลังใจครับ ก็จะได้ทำคลิปให้ ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ